กลับเข้าสู่แหล่งข่าวชาวใต้ช่วงจับกระแสใต้นะครับวันนี้เราพูดคุยเรื่องโครงการนะครับน่าสำคัญเลย ที่ก็จะสร้างถนนหนองเสาแกลน
ค่ะ
แยกทางลง สี่ศูนย์หนึ่งนะก็คือกิโลศูนย์ผุนพินนั่นเองนะครับไปยังทางตัดไม้
อืม
สี่หนึ่งเจ็ดนะครับหน้าสุราษฎร์สนามบินนั่นเองรายละเอียดเป็นผันพืชเราไปพูดคุยกับท่านประดิษฐ์ดีทองอ้นครับผู้อำนวยการแฝงทางหลวงชนบทสุราษฎร์ธานีมารวมจับกระแสใต้กันครับสวัสดีครับท่านพ่อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับต้อนรับสู่แหล่งข่าวชาวใต้นะครับเมื่อที่ผมบอกไว้เกริ่นไว้นะตอนนี้เรามีโครงการสำคัญคือการสร้างถนนสายดังกล่าวอยากให้ท่านได้เล่าความเป็นมานิดหนึ่งนะครับและก็ความสำคัญนิดหนึ่งของโครงการนี้ครับเป็นเรื่องมั้งครับ
ครับ ครับก็เบื้องต้น ความเป็นมาของโครงการก็คือทาง เอกชน
ครับ
เอกชนก็มีหอการค้ามีสภาอุตสาหกรรมต่างๆอะไรเนี่ยก็อยากแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ ก็ได้
อืม
ได้ประชุมรวมกับจังหวัด
ครับ
หมอบไม้ให้หมอบให้ทางหลวงชนบทเป็นคน สร้างทางเชื่อมระหว่างถนนสี่ศูนย์หนึ่งถึงสี่หนึ่งเจ็ดนี่คือเป็นแนวก่อนพอหลังจากนั้นก็ทางหลวงชนบทก็ก็ได้ตังค์ประมาณมาศึกษาเบื้องต้น
อืม
เบื้องต้นมาไอ้เท่านี้ที่เราจะทำมาส้มไม้ติดคัดปัญหาอะไรบ้าง
อืม
อ่าเสร็จแล้ว พอมาศึกษาแล้วก็เห็นว่าน่าจะเหมาะสมก็เลยตั้งออกมาศึกษาซึ่งเป็นรอง
อืมครับตอนนี้อยู่ในระหว่างการศึกษาแล้วนะครับ
ครับครับ
ค่ะถึงที่เขาได้มาถามความคิดเห็นแล้วก็การมีส่วนรวมของประชาชนนี้มันมีความสำคัญเป็นผือมั้งอะคะ
คือการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนเนี่ย มันมาจากรัฐธรรมนูญนะ
อืมอืม
อืม
รัฐธรรมนูญ ปีหกศูนย์นะจำไม่ผิดละอ่าเขาได้ระบุไว้ว่ามาตราห้าสิบแปดว่าการดำเนินการของรัฐ ที่มีมีผลกระทบต่อธรรมชาติสิ่งแวดล้อมต่อประชาชนเนี่ยต้องศึกษาสิ่งแวดล้อมและก็รับฟังความคิดเห็น
อืม
ฉะนั้นกรมทางหลวงชนบทเนี่ย
อืม
ก็ได้กำหนดว่าถ้าจะไปศึกษาสิ่งแวดล้อมที่โครงการใดๆก็ตามอย่างน้อยสี่ครั้ง
สี่ครั้ง
อืมสี่ครั้ง
ใน สี่ครั้งครับผม
อันนี้เราทำไปแล้วครั้งแรก
ครั้งแรกครับผม
ครั้งแรกผันพลื้มั้งครับท่านครับ
ครั้งแรกที่ประชุมครั้งแรกเนี่ยชาวบ้านก็ เห็นด้วยทั้งหมดเลย
อืม
อืม
อ่าเห็นด้วยทั้งหมดแต่ก็มีข้อว่างว่างใหญ่บ้างอะไรแบบนี้ครับเพราะครับเพราะว่าโครงการที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นผลดีต่อจังหวัดสุราษฎร์ธานี
อืม
อืม
เรานะเพราะว่าถ้าการการทำโครงการต่างๆนี่ไม่ได้ว่าทำขึ้นง่ายๆมันต้องใช้เวลามาศึกษามาออกแบบมา ศึกษาให้รอบด้านให้เหมาะให้กลุ่มขากับ เงินที่ลงทุนไปครับ
อืมค่ะ
อืมตอนนี้ผ่านไปครั้งนึงแล้ว
ค่ะถึง ครั้งหนึ่งพอสมมติทันทีท่านผอว่าเขาเห็นด้วยหมดเลยครั้งต่อไปเราต้องทำแล้วไหมคะให้ครบซี่ไหม
ครับ ครับ อ่าครั้งแรกพอเราเราเรา อ่า ประชุมรับความเห็นก็คือเราจะแนะนำโครงการอธิบายโครงการความเป็นมาเป็นไปส่วนได้ส่วนเสียมีใครบ้างได้รับการ
อืม อืม
ร่วมมือจากชาวบ้านเป็นอย่างนี้เลยจะไม่ว่าผู้นำท้องถิ่นผู้นำ ของชาวบ้านต่างๆมารับฟัง
ครับ
ครั้งที่สองเนี่ย เป็นการ รับความคิดเห็นเกี่ยวกับว่า กลุ่มย่อยก็คือไปในพื้นที่เลย
อ๋อ อ๋อ
สี่เส้นทางที่เราคิดแนวตัดป้านะ ที่ป้าตรงตำบล ตำบลในไอ้ตรงไหนมาเราก็ไปรับฟังความคิดเห็นของชาวบ้านถึงที่เลยเพื่อเป็นการได้รับฟังว่าชาวบ้านเนี่ยอยากจะ ได้
อืม
อะไรบางรู้มาเราออกแบบถนนไปปิดหน้าชาวบ้าน
ครับ
หรือว่าฟางลำน้ำอะไรแบบนี้เราจะได้แก้ไขชาวบ้านเราชาวบ้านในพื้นที่จะรู้ข้อมูล
อ่า
พอสมควรครับผม
อ่านะครับอ่ะ
อืม
ครับ
เดี๋ยวเรามาถึงเรื่องการออกแบบนั่นแหละครับว่าทำไมเราต้องเลือกตรงนี้นะตรงนี้ในได้พี่น้องได้เห็นภาพกันนะคิดว่าเป็นพันธุ์พืชนะครับ
ครับ
ถนนเดิมเรามีการสร้างถนนสี่หนึ่งเจ็ด
ครับ
อ่า
อ่า
มันจะจุดตัดอยู่ตรงไหนพันธุ์พืชนะครับ
ก็มันเป็นคนเรียกสามแยกกิโลซูนเรียกภาษาบ้านเราว่ากิโลซูนนะแล้วก็ตัดตรงไปตั้งฉากไปออกที่แยกคลองน้อย
อ่าอ่า อ๋อ
อ่าครับ
คือถ้าถ้าเลยในในเป็นทีนะครับเนี่ยที่เราเห็นในภาพนะ
ครับ ครับ ครับ
คือกิโลซูนเนี่ยเป็นเส้นที่เดินทางมาจากพุนพินกมสิบแปดไปภูเก็ตนู่นเลย
ครับครับ ครับครับ
อ่าผมมาถึงกิโลซูนเป็นสามแยกอยู่
ครับครับ
อ่าข้าวพุนพินกับข้าวบันดอนแต่ตรงนั้นจะใกล้เป็นสี่แยกในอนาคต
ครับ ครับผม
อ่าแต่พอวิ่งไปฮิตหนึ่งก็คือส่วนตัดข้าวมาเลยนะ
ครับ
ข้าวมาจากกมสู้เลยประมาณทักเท่าไรได้ที่มันจะมีคลองนะมีแม่น้ำตาปี
ถามว่า ภาพรวมก็สี่กิโลแต่จะกลับแม่น้ำก็ไม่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 กี่ร้อยเมตรตรงนั้นจะเป็นแม่น้ำ
อ๋อตัวไม่กี่ร้อยเมตรจะเป็นแม่น้ำตาปีแสดงว่าต้องมีสะพานใหญ่อีก
ครับ ครับ มีครับมีมีสะพานใหญ่ครับผม
อ๋อ สะพานเราสักเท่าไหร่นะครับ
แม่น้ำตาปีกว้างประมาณช่วงแม่น้ำตาปีกว้างร้อยเมตรก็สะพานประมาณร้อยยี่สิบ
โอ้ อื
อืม
ในหลักการนะ
ม พอมีหัวขึ้นลงแล้วนะครับ
ก็ลงครับมันมี slope มีระยะเลี้ยวระยะอะไรต่างๆครับคือ
อืม
ด้านวิศวกรรมในการออกแบบก็ต้องศึกษาเพราะว่าลดผลกระทบของชาวบ้าน เพราะว่าสีตรงนั้นก็เป็นสีดินสีอำเภอเมืองนะก็ราคาก็แพงพอสมควรพยายามลด
อ๋อ โอ้ราคา คลอง
ให้กระทบกับชาวบ้านน้อยที่สุดนะครับ
คลองน้อยนี่อำเภอเมืองนะ
ของน้อยนะอำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองฝั่งนู้นติดพุนพินนิดนึง
ครับ
นะช่วงไอ้วิ่งยาวมาจนถึงถนนสี่หนึ่งเจ็ด
ครับ
ที่พอสี่หนึ่งเจ็ดเรามาประจบกันตรงไหนกับของสี่หนึ่งเจ็ดครับ
ที่หนึ่งใจเก่าตัวเรียกก็เรียกตัวนั้นแยกอ่าก็แยกคลองน้อย
แยกคลองน้อย
ครับผม
แสดงว่าแยกคลองน้อยมันจะมีถนนที่เราวิ่งจากสะพานศรีสุราษฎร์
จ่ายจะ
ไปไปชนคลองเส้นที่หนึ่งเจ็ดก็คือที่คลองคลองน้อยนี้ใช่ไหมครับ
จ่ายครับ ครับครับ
ตัวนั้นก็จะใกล้เป็นสี่แยก
จะสี่แยกครับ
อ๋อ
การสี่แยกนี่ก็ต้องออกแบบอ่ามีอาจจะเลือกไฟแดงหรืออาจจะเป็น interchange ที่ว่า มาถึงเขาเลี้ยวไปได้เลยครับแล้วเผื่อความปลอดภัยเพราะตรงนั้น
เข้าวงเวียน อืม
คนต้องใช้ความเร็วเพราะว่า ออกจากในเมืองที่จะไปสนามบินจะจะไป สถานีรถไฟอ่ะ
ค่ะ
ครับ
โดยเวลาจำกัดเรื่องทางคุณต้องใช้ฉะนั้นในออกแบบแยกต่างๆต้องต้องต้อง safety ด้วย
อืม
อ๋ออาจจะเป็นสะพานข้ามแยกไหมหรือว่าเป็นเพื่อหรือว่า
ก็แล้วแต่ความเหมาะสมครับตรงนี้แหละความเหมาะสมความต้องการของชาวบ้านศึกษาอะไรว่า
อ๋ออยู่ระหว่างการศึกษา อืม
แบบไม่ที่ลงทุนน้อยและคุ้มค่ามากที่สุดเลยเนี่ยครับก็ลด
อืม
ขอประมาณไอ้ไอ้คุ้มค่าที่สุดนะครับครับ
คือแต่ที่สำคัญคือไม่เปลี่ยนเส้นแล้วนะไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนพื้นที่
การคิดว่า ไม่เป็นอะไรครับเพราะฉะนั้นได้ศึกษาความเหมาะสมมาแล้วแต่เพียงแต่เรามาออกแบบรายละเอียดว่ามีผลกระทบอะไรมั่งตรงนั้นก็อาจจะอยู่ไกลกับ
อืม
เขาเรียกโบราณสถานนี่เป็นเนี่ย
อืม
ถ้าเรามนุษย์คิดว่าจัดเจนมาต้องศึกษาสิ่งแวดล้อม
อืม
ค่ะ
อ่าครับผม
อ๋อ
แล้วก็ ชาวบ้านก็ต้องได้รับความเป็นธรรมกัน
อืม
อืม
ครับผม
ก็คือศึกษาให้ครอบคลุมหมดเลยทั้ง
ครับ
ครับ
ของโบราณสถานทั้งของชีวิตชาวบ้าน
ใจครับผม
ครับเรียกว่าการเชื่อมโยงกันขนส่งถ้าได้เส้นนี้มาครับระยะทางเป็นสี่โลใช่ไหมครับ
อืม
ครับ
มีน้ำอยู่ประมาณไม่กี่ร้อยเมตรนะ
ครับ
ท่านมองว่ามันจะเชื่อมโยงคมนาคมทางบกทางน้ำทางอากาศรถไฟบรรพือบ้างของสุราษฎร์ครับ
คือไอ้หายทราบว่า คนที่เดินทางไปเกาะสมุยใช่ไหมจะมาขึ้นเรือลงพญาแถวสะพานที่สุราษฎร์ได้ปะเนี่ย
ครับ ครับ
ก็พอเขาขึ้นจากเรือเขาจะวิ่งมาระดับบินใช้เวลาแป๊บเดียว
อืม
อืม
อ่าหรือว่าเขาจะไปภูเก็ตเขาเขาเขาไม่ต้องเข้าเมืองคือถ้าเขาต้องการไปภูเก็ตนะอ่าเขาต้องไม่เข้าเมืองเขาใช้เวลาในการเดินทางจะไปภูเก็ตได้คือเร็วขึ้นนะครับ
อ่า อ่า ครับ อ่าคือเรื่องไงถ้า
ก็
คนมาจะมาจากสมุยจะไปภูเก็ตวิ่งทางรถนะ
อ่า
อ่าไม่ต้องข้ามบันดอน
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องข้ามผุนพิน
ครับ
อ่ายาวได้เลยนะวันนี้นะครับ
ครับผม อ่า
ก็เป็นตัดเป็นวงเวียนรอบนอกของสุราษฎร์
เป็นโรงไว้รอบนอกครับผม
อ๋อนะครับ
อืมค่ะถึงห่วงระยะเวลาของการทำโครงการนี้จะประมาณสักเท่าไหร่กี่ปีได้คะ
คือการเริ่มต้นโครงการขนาดนี้เป็นเรียกเรียกโครงการขนาดใหญ่นะโครงการขนาดใหญ่
ขนาดใหญ่ขนาดใหญ่นี่กี่กี่ล้านได้ครับท่านครับขนาดใหญ่นี่
ถ้าติดกระหายประมาณ
กี่ล้านขึ้น
ที่เคยประจักษ์ประสบการณ์ที่ที่ทำมาประมาณอกอกร้อยเจ็ดร้อยล้านนะครับผม
อืม
ตัวนี้สักพันล้านถึงไหมครับ
ผมว่า น่าจะถึงครับ
ถึงพันล้าน
เพราะว่าการก่อสร้างเริ่มต้นปีหกสองเนี่ยสำรวจออกแบบรายละเอียดก็ศึกษาความเหมาะสมก่อนพอปีหกแปดก็ปีนี้คือจะจะทำรายงานประเมินสิ่งสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ใช่ไหมพอพอจะทำรายงานสิ่งแวดล้อมเสร็จว่าจะเสร็จกระบวนการต่างๆคือนำเสนอโครงการให้เรียบร้อยแล้วก็ปีเจ็ดศูนย์ก็ออกพรด
อืม
เวนคืน
อืม
พอพรดเวนคืนแล้วปีเจ็ดหนึ่งเนี่ยต้องสำรวจอสังหาริมทรัพย์ที่จะ ว่าต้องจ่ายเงินประมาณเท่าไรที่จะ ตั้งงบประมาณโครงเอาประมาณเผื่อจะมาดำเนินโครงการและปีเจ็ดสองที่จ่ายค่าทดแทน
อืม
พอจ่ายค่าทดแทนเสร็จกระบวนการก็ปีเจ็ดสามถึงปีเจ็ดสี่เนี่ยดำเนินการก่อสร้างในแผนที่เขาทำไว้ครับผม
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็
เราก็
ปีเจ็ดเจ็ดสี่ก่อสร้างนะครับ
เจ็ดสามกับเจ็ดสี่นะเริ่มก่อสร้าง
อ๋อนี่นี่เราหกหก
ครับ
หกแปด
แปดอยู่นะ
ครับ
ก็สักที่ห้าปีเหมือนกันว่าจะได้สร้าง
ที่ห้าปีบอกว่าครับ
แต่พอได้สร้างเจ็ดสี่ครับแล้วถ้าสร้างนี่กี่ปีได้ครับ
เจ็ดสามเจ็ดสี่ก็ก็ก็ประมาณสองปีสองปีสามปีโครงการโครงการขนาดใหญ่เพราะมันมีสะพานด้วยครับ
อ๋อเจ็ดสี่เซต อ่าสะพานด้วย
ครับสร้างบนถนนมันจะจะจะรวดเร็วกว่าสร้างสะพาน
อืม
ครับผม
นี่ตื่นเต้นเลยนะครับฟังซึ่ง <laughs> อยากให้ได้นะครับเอานะครับลักษณะของพื้นที่ท่านลงไปเลยแล้วมี
นะครับ ครับ
มีความยากง่ายผันปลื้มบ้างครับ
ว่าพื้นที่ก็เป็นพื้นที่ที่ว่าผ่านสวนพลาวสวนปาล์มนะครับมันก็เป็นที่อาจจะเป็นที่ลุ่มน้ำอะไรเนี่ยการก่อสร้างก็ต้องอาจจะ
ครับ อืม
มีสะพานหมางนิดว่ามีคลองมีอะไรเนี่ยเผื่อการดำเนินงาน
อืม อ๋อคลองหลายหลายทีนะ
ครับก็ชาวบ้านก็ก็มีความกังวลเรื่องระบายน้ำเราในในอดีตก็เคยมีน้ำท่วม
ค่ะ
อืม
นะน้ำท่วมบ้านเราน้ำท่วม
ครับ
ซ่องข้ามแม่น้ำตาปีเนี่ยกลัวคนกว่าเราไปสร้างถนนฝั่งลำน้ำได้เนี่ย
อ่า
ครับตรงนี้ไปจะเป็นข้อมูลก็ทางกรมก็คงส่ง ผู้ออกแบบฉันเยี่ยมแหละที่มามามาแก้ไขแบบนี้ครับ
อ่า ครับ
อืม
ในฐานะที่ท่านมาในวันนี้นะครับนอกจากโครงการนี้นะที่เราจะขยายถนนดังกล่าวเนี่ยนะครับ
อืม
สุราษฎร์ธานี ยังมีโครงการอื่นๆไหมครับที่อยากจะฝากไว้ก่อนกล่าวๆเป็นน้ำจิ้มก่อนวันนี้ครับ
โครงโครงการในจังหวัดสุราษฎร์ธานีของของรับผิดชอบโดยทางหลวงชนบทก็มีอีกไล่ ไล่ ไล่โครงการที่น่าจะเกิดขึ้นนะครับก็ไม่ว่าบนบล็อกกับบนบนบล็อกคือที่ที่สะพานข้ามแม่น้ำตาปีแห่งที่สาม
ครับ แสงที่สาม
แห่งที่สามคือแห่งที่หนึ่งคือสะพานที่ข้างอ่า
ศาลหลักเมือง
จังหวัดเมืองแห่งที่สองสะพานที่สุราษฎร์นะ
อ๋อข้าม
อืม
อ่า
แม่น้ำตาปีในเมืองนะแต่จะมีที่สามอีก
อ่าใช่คือ ที่สามนี้คือกำลังดำเนินการคืออ่าตอนนี้ได้รับมอบหมายจากจังหวัด
อืม
นะให้ทางหลวงชนบทโดยเพ่งทางหลวงชนบทสุราษฎร์ธานีเนี่ย จัดตั้งคณะทำงานเพื่อจะมาเลือกแนวว่าแนวไหนดีที่สุด เพราะว่าแต่ละแนวนี่มันจะมีข้อดอยข้อข้อดีข้อเสียกันหมดประวัติมาเลือกแนวอยู่ในเมือง
อืม
ที่ราคาแพง
เออเห็นเห็นมีคิดว่าเนี่ยก็คือขูกับสะพานเก่าของศาลหลักเมือง
อ่า อ่า
อันนี้อันนี้อยู่ในแนวไหมครับ
อันในแนวนี้ก็มีหนึ่งแนวที่เราคิดไว้ทั้งหมดเจ้าหน้าที่กองเพื่อแต่โลกอย่างบทโดยกรมวิชาการในกำหนดไว้จุดแต่ว่าเรายังไม่ได้เปิดเผยเพราะว่าแต่ละจุดเนี่ยเราต้องไปศึกษาดีก่อนถึงจะเปิดเผยเพราะว่ามันจะมีผลกระทบหลายด้าน
อืม ครับ อ๋อ ครับ
อืม
ครับผม
อืมเดี๋ยวที่ดินก็ขึ้นหลาวรู้ตึงนะ
ครับ
นะครับต้องต้องดูให้ชัดก็ว่าสร้างไม่สร้างมันพืชนะ
ครับ ไอ้ที่ดินขึ้นไม่ปลื้อแต่ชาวบ้านชอบไปไปสร้างบ้านดักทางนะครับนี่คืออย่างในการเวียนขึ้นนะนะ
อ๋
อ๋อ
อ๋อ
อพอรู้ว่าจะสร้างก็ไปสร้างบ้านเลย
ส่วนใหญ่ที่จากประสบการณ์นะนะ
เออประสบการณ์
มีอะไรต่างๆมากมายเราผมนอกจากที่เคยทำที่นี่ผมเคยทำมาจังหวัดตราด
เออ เออผันพืชบางติการหลายวันนี้ต่อ
เอาเวียนคืน ที่ตราดก็ได้รับความร่วมมืออย่างดี
อืม
ในการพอได้รับความร่วมมือเราสามารถจะดำเนินการ ได้เร็วครับ
อืม
เพราะว่าทุกอย่างเป็นกฎหมายเป็นกฎระเบียบพอเป็นกฎหมายกฎระเบียบมันมีระยะเวลาสมมติว่าในการเวียนคืนถ้ามีคนร้องเรียนไปกระทรวงนะก็เปิดโอกาสให้ร้องเรียนเพื่อความเป็นธรรมอ่ะพอร้องเรียนไปปุ๊บเนี่ยเราต้องใช้เวลาเป็นปีนะ
อืม
ก็กว่า
ในการตรวจสอบในการสอบสวนต่างๆอืม
กระจาย ใช่เพราะมันมีหลายกระบวนการฉะนั้นถ้าว่าอะไรที่เป็นเป็นผู้ดีเป็น เป็นประโยชน์ต่อชาวบ้านเราก็ชี้แจงในการศึกษานี่แหละที่เราได้ศึกษาก็ชี้แจงให้ละเอียดไปส่งสอยกระทำแล้วก็เวลาก็นัดประชุมก็ให้มากมากๆเสียสละนิดหนึ่งเวลาเพราะมันเป็นประโยชน์ของของชาวบ้านทั้งหมดครับพอผมกันในฐานะเป็นคนสุราษฎร์ก็อยากให้โครงการนี้เกิดมากๆเพราะที่ไหนมีถนนที่นั้นจะเลื่อน
อืม ส่วนรวม อืม อืม นี่สาวท่านก็เพิ่งกลับมาสุราษฎร์นะมากลับบ้านเองมาทำบ้านเองนะ
ครับ ครับนี่ก็พกประสบการณ์หรือความรู้ความสามารถมาเต็มที่นะ
อืม ครับ
และซึ่งโอกาสก็ไม่ได้มีกันหาย
อืม
ในการในการพัฒนานะครับเพราะว่าตัวประเทศมีคนอยากได้
อ่าอยากได้โครงการปีแล้วจังหวัดไหนก็อยากได้โครงการเยอะๆกันนะ
ครับ คือถ้าพอมีถนนครับจะมีรถวิ่ง
ค่ะ
อืม
เราว่ารถตามได้ที่เราเขายังผลิตรถยนต์นั้นนั่นมีคุณค่าเสมอครับ
รถวิ่งนี้ นะครับอันนี้บนฟังนะบนเกาะกับทางไอ้จอธุรกิจบนเกาะมีโครงการอะไรบ้าง
อ่า บนกอเนี่ยเบื้องต้นข่าวๆว่าบนกอสมุยกับกอพังงานจะมีงบมาศึกษาสิ่งแวดล้อมเหมือนกันเพราะว่า เราต้องทำตามรัฐธรรมนูญ
ครับ
เราไปทำแบบถ้าไม่ตามรัฐธรรมนูญเนี่ยมันก็ตอบโจทย์ไม่ได้พอรัฐธรรมนูญมันต้องศึกษาสิ่งแวดล้อมและก็รับฟังความคิดเห็นครับว่าชาวบ้านชอบแบบไหนสนใจแบบไหนเหมาะสมแบบไหนเนี่ยครับผมกอพังงานกับทางหลวงชนบทโดยแขวงสุราษฎร์ธานี
อืม
การรับผิดชอบโดยตรงมีถนนอยู่ที่ต้องรับผิดชอบและนักท่องเที่ยวก็เยอะขึ้นทุกวันก็ก็ก็
อืม
อืมค่ะ
เขาคิดจะพัฒนาให้ให้เหมือนกับจังหวัดอื่นที่เขาปลอมอะไรแบบนี้ครับครับ
อืมนะครับส่วนอนาคตสะพานข้ามเกาะสมุยนี้ก็ยังยังมีนะ <laughs> นะครับ
อันนี้เป็นของการทางพิเศษเราก็ต้องการทางพิเศษครับผม
การทางพิเศษนะครับก็ยังมีนะ
อืมค่ะ
ครับ
ครับนะอ่ะ
สุดท้ายแล้วอยากจะให้ท่านฝากถึงการรวมรับฟังความเห็นของประชาชนว่า
สุดท้ายแล้วแหละ
ผันผือมั่งต้องมารับฟังหรือว่าเสนออะไรใดมั่ง
ก็คือในที่ประชุมเขาเขาก็ รับฟังนะครับก็ให้มากันมากมาคือให้พูดในที่ประชุมพอที่ประชุมมันจะ เรคคอร์ดคือจะจดไว้หมดว่าชาวบ้านต้องการอะไรอยากได้แบบไหนเราก็พอว่ามาประชุมแล้วเราก็เอาข้อคิดเห็นของการประชุมเนี่ยไปใส่ในแบบไปได้ต่างๆแล้วว่าหลังก่อนจะจบโครงการก็นำมาประชุม
อืม อืม
ประชุมอีกทีหนึ่งเพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย โปร่งใสตรวจสอบได้ครับ
ครับเพราะการเมื่อที่ท่านยืนยันครับทุกคนต้องมีส่วนร่วมนะเพื่อจะได้พัฒนาไปพร้อมๆกันครับวันนี้แหล่งข่าวชาวใต้ต้องขอบคุณนะครับท่านประดิษฐ์ดีทองอ้อนกับผู้อำนวยการแฝงทางหลวงชนบทสุราษฎร์ธานีที่ให้เกียรติมาเล่านะครับในหนึ่งโครงการสำคัญในขณะนี้นะที่กำลังศึกษาอยู่นะครับและอนาคตก็คงจะได้คุยกันในโครงการอื่นๆที่จะก่อสร้างของแฝงทางหลวงชนบทสุราษฎร์ธานีครับขอบคุณท่านผอมากครับ
นะครับ ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้รายการแหลงข่าวชาวใต้ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะเราสามคนแล้วก็ทีมงาน NBT ภาคใต้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ